สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีรายการบั้งไฟวันที่ 8 กรกฎาคม 2566 ครับ บ้านแสงน้อย ตำบลนาคำใหญ่ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลครับ บั้งที่ 1 ชาอำพร บั้งที่ 2 น้องใหม่สายสัมพันธ์บึงหมอครับ บั้งที่ 3 โกยคำ บั้งที่ 4 สีลม บั้งที่ 5 หนุ่ม กทม. อ่าวเถียนครับ บั้งที่ 6 ไพสีทอง บั้งที่ 7 ท้าวผาแดง บั้งที่ 8 น้องหมวย บั้งที่ 9 ตาพันเปอร์เซ็นต์ บั้งที่ 10 สท.เจกบวก สท.อาร์ต บั้งที่ 11 เขยวังหิน บั้งที่ 12 ทำหยุ่น บั้งที่ 13 ส.ราชวงศ์ บั้งที่ 14 แอดเทวดา บั้งที่ 15 เฮียน้องสังลุย บั้งที่ 16 สิริมงคล บั้งที่ 17 บุญผลา บั้งที่ 18 ส.พรพิมล บั้งที่ 19 ทองภักดี บั้งที่ 20 ก้องฟ้า บั้งที่ 21 ยกนำชัย บั้งที่ 22 แกแดเบิกฟ้านะครับ รับประกันตรงปกทุกบั้งนะครับ จะความหมานบ่ปรานีไผนะครับ ทีมงาน 4 ส. จัดให้แน่นอนนะครับผม 300 เพียงๆ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ อ้าว ส่วนติ๊กสีแดงเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ บ่ได้เกี่ยวค่ายไฟใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวของหลอดเองนะครับผม ชอบก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ